อ่ะสวัสดีครับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนแบต ตัว Sound Card วี แปด นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ ราคาถูก ราคา สอง ไม่เกิน สามร้อย บาทนะครับ แต่ว่าปัญหานี้ตัวของผมเองเนาะ ปัญหาที่ผมเจอก็คือ เปิดได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ใช้แบตเตอรี่ แบตหมด เปิดได้ไม่กี่เพลงเอง แบตหมดนะครับ ก็เลยจะมาทำการเปลี่ยนแบตนะ ใส่ไอออนไปที่ อ่า ใส่ไอออนตัวนี้นะครับ ว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ประมาณ ไอ้แบตเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนนะ จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ประมาณ อ่า สอง ไอ้ สามพันสองร้อยมิลลิแอมป์นะครับ เลยนะครับ อ่ะ มาดู มาแกะดูครับ ผมก็ได้ทำการแกะบางส่วนแล้วนะครับ ก็เลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ เพราะใช้เวลาดึงพวกนี้ ก็เยอะพอสมควรเนาะ ก็มาดูว่าวิธีเปลี่ยนแบตนะครับ ว่าใครมีและแบตเป็นอาการแบบผมนะครับ ก็ ทำการเปลี่ยนแบตได้ครับมา ก็ดึงออกได้เลยนะครับผมถอด volume main volume อ้าวนี่หายไปหนึ่งตัว อ๋ออยู่นี่ ดูวงจรข้างในครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นก็ดูนะครับราคาร้อยกว่าบาท ถึงสองร้อย เปิดออกมาปุ๊บ ผมครั้งแรกผมเปิดออกมาครับ ผมตกใจเลยครับ แบตหายไปไหน นี่ เห็นไหมว่าจะมีช่องใส่แบตไอออนอยู่แต่แบตหาย เนี่ย พอดีเลย แต่มันไม่มี เออ ผมก็ตกใจ พอสมควรครับตอนเปิดครั้งแรกนะครับ อ่า แล้วแบตมันอยู่ไหน ตามไปดูกัน โอเค แทนแบตอยู่นี่ครับ บวมด้วย ก้อนแค่นี้เองครับ ก็ว่าทำไมเปิดครึ่งชั่วโมงแบตหมดนะครับสำหรับใครที่ได้มาราคาถูกลองเช็คดูนะครับ ว่าคุณได้เป็นไอออนแบบก้อนนี้ เห็นว่าเพื่อนๆ เขาก็ได้แบบนี้กันแต่ผมเป็นแบบนี้ครับ ถึงว่าราคาถูกผมได้ประมาณสองร้อย ครับผม ตัวนี้ได้มาสองร้อยบาทครับ ก็แลกกับแบตที่หายไปเพราะแบตลูกนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเนาะ ถ้าใส่สเปคนี้เข้าไปก็ราคาก็ได้ขาย สามสี่ร้อย นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนนะถอดอันเก่าออกเลย นี่ยังไม่ได้ถอด ติดกาวสองหน้าเช็ควงจรนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไอออนบางรุ่นก็มี บี เอ็ม เอส บางรุ่นก็ไม่มีเพราะว่าจะติดอยู่ที่บอร์ดนะครับ มาดูว่ารุ่นนี้มีไหม นะครับ รุ่นนี้จะมี บี เอ็ม เอส นี่ เป็นวงจร อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาเปลี่ยนเราต้องใส่ตัวนี้ไปด้วย ก็ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ นี่ สำหรับของไอออน ตัวนี้ก็ประมาณสิบบาทนะครับ สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วแต่ร้าน แต่ซื้อเยอะๆมาก็ตัวสิบบาท ประมาณนี้ครับ โอเค ผมก็เตรียมสายตามของเดิมเลย นี่ อ่ะ มา เดี๋ยวจะมาทำแบตใส่กันนะครับ อันนี้ก็ขันข้างหลังไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ก็ขัน กลับไปได้เลย เพราะว่าไม่น่าจะยกออกมาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยววางตรงนี้เลย ดูชิปบลูทูธเขานะครับ เบอร์อะไรก็ไม่รู้ครับ ตัวเล็กนิดเดียว ผมคิดว่าเสียงก็ดีนะ แต่จะออก ไปโทนแหลมๆหน่อย ก็ตามราคาครับ สองร้อยบาทนะครับ อ่ะ เรียบร้อย มา ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทำแบตเตอรี่เนาะ ถ้าคนไม่มีเครื่องสปอร์ตก็บัตรกีได้เลย แต่ผมมีเครื่องสปอร์ตนะครับ แต่ผมทำไวๆเลยแล้วกัน งานอาจจะไม่เนียบมาก ปกติต้องหุ้มแบตนะครับ แต่ทำใช้เอง อาจจะไม่หุ้มเลย โอเค นี่หัวสปอร์ตนะครับ เครื่องมันก็เป็น อ่า ตัว ดี ไอ วาย อยู่ตรงนี้ นะครับ ให้ดูนิดนึง หม้อแปลงไมโครเวฟเนาะ วงจรแบบ <laughs> ใช้หน่วง ใช้ ซี หน่วงเนาะ ครับ ก็วงจรเป็น อนาล็อกหมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องสปอร์ตผม โอ้โอ เช็ค บี เอ็ม เอส ด้วยนะครับ เอาวงจรหันหลังไป เพราะว่าขั้วเราจะต่อจากตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่บวก เขียนไว้ตรงปิ้นนี่ลบนะครับ ข้างบนคือบวกลบ ต่อให้ถูกเลยนะครับ ไม่งั้นก็ใช้งานไม่ได้ วงจรตัวนี้มีไว้ทำไมก็คือไม่ให้มันหมดแบตหมดเกลี้ยงนะครับ มันจะทำให้แบตเสีย พอใส่ตัวนี้มันพอแบตต่ำกว่าสักประมาณ สองจุดแปด โวลต์ครับ จะตัดการใช้งานนะครับ เหมือนเป็นเบรกเกอร์หรือไฟช็อตก็ตัด ได้เหมือนกันนะครับ ไม่สวยมากหรอกครับ เพราะว่าผมดูผ่านกล้อง อันนี้ของผมเองครับ เน้นใช้งานนะ ตรงนี้ก็ขั้วลบ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับ ใส่ บี เอ็ม เอส หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปก็ต่อสายนะครับ บวกนะครับ ตรงนี้ลบ โอเค ต่อตามขั้วนะครับ สีแดงเป็นบวกเนาะ ดูที่วงจร บี เอ็ม เอส แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ คร่าวๆอันนี้ก็ใช้งานได้แล้ว นะครับ นี่ ก็เหลือเก็บงานหุ้มท่อหดก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมก็ทดลองวางนะครับ ตามนี้เลย เนี่ย ใส่ได้พอดีเลย อ่า ก่อนจะเสียบนะครับ ดูเขี้ยว แล้วก็ดูอันวงจรเก่าด้วย ว่าปลั๊กตรงกันไหม เดี๋ยวบางครั้งมันสลับด้านกันนะครับ ช็อต สีแดง แดงดำ ตรงกันเป๊ะ อย่างนี้เสียบได้เลยครับ ลองเปิดดู กดค้าง โอเค ติดแล้วครับ จำไม่ได้ ไม่ได้เปิดนานครับ กดค้างประมาณสามวิครับ ติด อันนี้คือติดหมดแล้ว กดเอฟเฟกต์เสียง ก็ประมาณนี้ครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้เลย นะครับสำหรับใครที่ทำได้มีเก่งวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้ก็ ก็ทำตามดูนะครับ ก็ ไม่ยากครับประมาณนี้ถ้าไม่มีเครื่องสปอร์ตก็แค่ขูดๆแล้วก็บัดกรีนะครับ ใช้หัวแรงร้อนๆหน่อย สี่สิบหกสิบ วัตต์ แนะนำที่ หกสิบ วัตต์นะครับ จะติดง่ายขึ้น ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ